นี่นะครับ อยู่ญี่ปุ่นนะ นี่โยโดบาชิแคมราอากิฮาบาร่านะฮะ นี่เลยสถานีรถไฟอากิฮาบาร่า นี่ฮะเดี๋ยวจะใช้ขาตั้งกล้องที่แพงที่สุดในโลกนะฮะ <laughs> สองแสนกว่าบาทนะฮะ นี่ วางด้วยตรงนี้ไป แล้วจะวางมือถือเมาส์เข้าไปวืด อยู่โตเกียวอีกครั้งนึงนะครับ เมื่อคืนนะเมืองไทยเตะห้าทุ่มครึ่งโตเกียวก็ตีหนึ่งครึ่งนะครับ นี่ฮะสี่ four win in a row ชนะ สี่ เกมติด แต่ถ้าถึง เจ็ด เกมล่าสุดเนี่ยแมนยูเสมอนัดเดียวกับสเปอร์นะ รวมทุกถ้วยนะ ก็ถือเป็นฟอร์มดีมากตั้งแต่ปีใหม่มาแมนยูฟอร์มดีมากครับ และในเดือนกุมภาพันธ์นี่นะ ตั้งแต่หลายสิบปีที่ผ่านมา เป็นเดือนแห่งความรัก เป็นเดือนที่แมนยูรักครับ รักที่จะคว้าชัยชนะ <coughs> แต่เมื่อคืนนะ ถ้าใครดูอยู่เนี่ยจะบอกได้ว่าอายุสั้นลง ใครดูอยู่อายุสั้นลงนะฮะ เพราะว่าแมนยูแม่งทำให้ทุกคนแบบเหมือน aging มากแก่ขึ้น เพราะดูนี่เครียดมาก เครียดไหม ตอนเปิดมานี่จะสักครั้งว่ากูจะไม่เครียดสักครั้งแมตช์นี้ นาทีแรกยิงได้มีกี่ครั้งที่ทำได้นะฮะ กูสบายๆ โอ้โหลูกที่สองมา ใช้อกตะปบเอ้ยจะอกตะปบฮอยลุนบอกลูกนี้ไม่ฟลุกนะฮะ สัมภาษณ์แล้วบอกว่าลูกเนี้ยมาถึงเอ้ยตกใจบอลมาเร็วปุ๊บเข้าไป นี่กลายเป็นลูกที่สวยงามนะฮะสองศูนย์สบายๆแล้ว สุดท้ายเป็นไง ลุ้นขี้จะแตกนะฮะ จนถึงนาทีสุดท้ายเลยนะครับ ลุ้นขี้แตกจริง เพราะใครไม่ดูจะไม่รู้นะว่า สองหนึ่งตอนนาทีสิบห้าหลังจากนั้นก็คือ ชิบหายไวายวอดนะฮะ คือแบบ อ่ะหลายเรื่องให้คุยกันนิดหนึ่งก็คือ <coughs> ฮอยลุนเนี่ย ตั้งแต่หลังคริสต์มาสตั้งแต่ Boxing Day ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม วันแกะของขวัญฮอยลุนเล่นไป แปด เกม ยิงไป แปด ลูก ฟอร์มฮอตและร้อนแรงที่สุดในลีกนะ ผมว่านะ ไม่ชัวร์ก็คือ ฟังจาก interview นะฮอยลุนนี่คือแบบว่า โตมากเป็นผู้ใหญ่มากนะไม่ใช่ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแรกเขานะแต่เขาพูดจาได้ดีมากจริงๆ ชื่นชมนะว่าเด็กอายุ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย อันนี้อนาคตไกลจริงๆ มันไม่ใช่แค่ความเก่งนะ คือวิธีคิดของเขาเนี่ยเขาบอกเขาต้องการพัฒนาตลอดนะครับ และยังบอกนะว่า เขาศึกษาเพื่อนร่วมทีมด้วย ที่เขาฟอร์มขึ้นมาแต่เขาศึกษาแรชฟอร์ดบรูโน่กานาโชเนี่ยไมนูเนี่ยศึกษากันและกันจนมันคลิกจนมัน sync แล้วก็พูดด้วยนะว่าเขาหวังว่าคนอื่นแม่งจะพัฒนาเก่งพร้อมๆกัน เป็นทีมที่มายิ่งใหญ่นะฮะ นี่คือว่าเทนฮักบอกว่าไง เทนฮักบอกแล้วนะครับว่า กูจะชนะตั้งนานแล้วนะเทนฮักจะเวลาสัมภาษณ์จะเป็นอย่างนี้ฮะเฮ้ยเป็นไงฟอร์มดีนะ แต่สุดท้ายเนี่ย ไม่ยอม ที่จะฉวยโอกาสโอกาสที่นำสองศูนย์ให้เป็น สามศูนย์ เขาคิดเหมือนเราดูเลยนะ ถ้าใครดูเกมนี้จะรู้เลยว่าหลังจากที่ สองศูนย์ เนี่ยแรชฟอร์ดมีโอกาสยิงจะจะกานาโชก็มีโอกาสยิงทั้งๆที่ส่งได้ เห็นปะ มันยูเป็นอย่างนี้ พอแม่งนำสองศูนย์ มันเหมือนแบบเชี่ยตากูแรชฟอร์ดในหัวคือกูต้องยิง กูจะเอาแสงสีมากจะเอาแบบอยากจะแบบอยากได้เป็นหนึ่งในคนที่ทำประตู กานาโชก็มีความอย่างนี้นิดนึง เราก็คิดว่าแอบเว้ย ไอ้โค้ชจะคิดหรือเปล่าโค้ชไม่ออกมาบอกเลยนะว่าหลังจากนั้นปุ๊บนะแรชฟอร์ดไม่มีโอกาสยิงกานาโชมีโอกาสยิง ก็คือเสียดายมากที่แบบมึงไม่โฟกัสมากกว่านี้นะถ้าเกิดแบบเป็นทีมที่เขาแบบ ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยไม่ได้มีความแบบอยากจะดังเองอะถ้าสามศูนย์ไปมันคือจบสบายชิลมากกว่านี้จริงๆครับเป็นอย่างนี้หลายครั้งมากเวลานำปุ๊บทุกคนแม่งแบบ อ่ะไม่เป็นไร ก็คือต้องชื่นชมกานาโชผมไม่ว่าหรอก นะเพราะกานาโชเนี่ย เป็นคนที่ทุ่มเทมาก จริง ผมผมรักกานาโชมากเลยนะ เด็กอยู่ก็จริงนะ แต่ไม่ได้รักอย่างนั้นนะ รักคือรักในสิ่งที่เขาให้แมนยู ถ้าดูถึงสีเสื้อเมื่อวานจะเป็นชอบมาก แมนยูเสื้อขาวแบบเรอัลมาดริดเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกมากๆเลยฮะว่าใครตั้งใจเล่นใครไม่ตั้งใจเล่น การนาโชนี่คือเสื้อเลอะหมดเลยนะฮอยลุนเนี่ย ตอนเล่นลงสนามนาทีแรก เสื้อเรอัลมาดริดขาวแบบเรอัลมาดริดจบเกมมานึกว่าเล่นให้ดอร์ทมุนด์เหลืองเละไปหมดเลย แล้วใครที่ขาวสุดไหมฮะ ใครที่ขาวเหมือนใช้เปาซักเลยใครรู้ไหม มาคัสแรดฟอร์ดถุงเท้าเลอะนิดหน่อย เสื้อนี่ขาวแบบขาวผ่องมาก แล้วจริงๆ มันแบบฮอยลุนนี่มันวิ่งอยู่หน้าสุดนะ แต่แม่งวิ่งมารับแรดฟอร์ดอยู่กลางสนามแบบคือถ้าผมพูดจริงนะว่าแรดฟอร์ดเนี่ยในหัวมันก็คือทุกคนมีทุกคนที่เป็นกองหน้ามันต้องมีความเห็นแก่ตัว มันอยากยิงได้ครับ มันอยากยิงได้มากๆ มันรอจังหวะที่มันไม่วิ่งลงมา มันมันมันคลึงอยู่ตรงกลางสนาม เพราะมันได้บอลมันจะมีโอกาสเลี้ยงขึ้นไปเดียวๆมันมันรอการสวนกลับอยู่ตลอด คือจะเห็นแล้วแรชฟอร์ดแม่งแบบ ก็เล่นถือว่าเล่นเล่นโอเคเดี๋ยวเราเรามาวิเคราะห์ให้คะแนนทีหลังนะ แต่ผมรู้สึกว่าแม่งแบบแม่งไม่ทุ่มเทแล้วฮอยลุนและการนาโช แล้วมีความเห็นแก่ตัวนิดๆซึ่งบางครั้งมันดีนะสำหรับกองหน้า แต่แรชฟอร์ดตอนนี้คือแม่ง ผมก็แอบเซ็งมากอะและพิสูจน์ได้เห็นเลยนะว่าสามคนฮอยลุนกานาโชแรชฟอร์ดเนี่ยขาวแบบขาวโคตรขาวเลย เหลืองเหลืองมากๆฮอยลุนนี่คือทุ่มเทมากฝรั่งก็ยังบอกเลยว่า คุณจบเกมมานี่คือเสื้อคุณเละมากนะถุงเท้าขาดปิ้นป้อนเลยนะฮะหัวใจจะวายไหมดูแมนยูถ้าใจไม่แข็งแรงนี่คือนั่นเลยฮะ หืม นอกบ้านสามนัดนะ วูฟแอสตันวิลล่าแล้วก็ ลูตันลูตันเนี่ย ลิเวอร์พูลยิงท้ายๆเกมนะ ชนะได้ อาร์เซนอลนี่ก็ประมาณ สามสอง ถ้าจำไม่ผิด คือลูตันนี่เป็นทีมที่แบบถ้าดูประวัติผมเคยดูสารคดีกับลูตันน่ะ มันขึ้นมาในพรีเมียร์ลีกก็จริงอะแต่มันเป็นมันมีมันมีเขาเรียกว่าอะไรอะ history ที่ยาวนานมาก แล้วก็แบบเป็นทีมที่แบบว่าทั้งแฟนแฟนแฟนคลับ และทุกคนเนี่ยมันคือมีแบบมีใจมากฮะ แม้ตำแหน่งจะไม่ดีในลีกนะ แต่ใครไปบ้านลูตันเนี่ย ออกมานี่คือแบบล่อแร่ล่อแร่นะฮะ ชนะก็จริงแต่ก็ล่อแร่ล่อแร่นะครับ อ่ะ เทนฮากบอกว่ามึงตัดสินกู ตัดสินตอนไหน ตัดสินตอนที่กูมีผู้เล่นพร้อม เพราะช่วงหนึ่งที่คนอยากให้เทนฮากเทนฮากออกเนี่ย คือช่วงที่แบบว่าตัวหลักเจ็บไปใช่ไหมเทนฮากมึงตัดสินกูตอนที่กูมีผู้เล่นพร้อม ตอนนี้มาพร้อม เป็นไงฮะ ก็ชนะสี่เกมรวด เจ็ดนัดล่าสุด เสมอนัดเดียว ทุกถ้วยนะ แต่อย่างที่บอกมันก็ยังไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุด เพราะว่าล่าสุดคาซิมิโร่โดนใบเหลืองทุกนัดครับ เล่นไม่จบเกมนัดนี้ นัดก่อนก็เล่นแบบระวังระวัง นัดก่อนก็โดนใบเหลืองตลอด มาร์ติเนสกลับมาสองนัดดีๆก็เจ็บไปอีกละนะฮะ ลุคชอนี่ก็คือออกไประหว่างเกมสองนัดละ ถึงสามคนเนี้ยสำคัญมากสำหรับแมนยูแดนแดนแดนหลังนะแดนที่ defense เนี่ย แต่ก็คือยังแบบทีมแมนยูก็คือถือว่าเล่นดีๆมากตอนนี้ทั้งๆที่สามคนนี้กลับมาแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ได้เต็มร้อยนะฮะ มันจะเจ๋งกว่านี้ถ้า มันคลิกกว่านี้อีกนิดนึงรออีกแป๊บหนึ่งแต่ตอนนี้ฟอร์มนะจะได้ top four ไหม ผมว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มีโอกาสได้ ตามสเปอร์อยู่ สาม แต้ม ตามแอสตันวิลล่าอยู่ประมาณห้าแต้ม ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมก็พูดพูดไปนะ กรรมการก็ไม่รู้เป็นเชี่ยอะไรนะฮะ มีปมแน่นอน คือเด็กๆ นี่คือเพื่อนไม่ให้เล่นของเล่น ตอนนี้คือแม่งแจกใบเหลืองเป็นว่าเล่นเลยนะ กองหลังแมนยูโดนเกือบหมดเลยนะฮะ ผมจำไม่ได้ก็คือเนี่ย แล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนตัวแม็กควายออกด้วยใบไม่อาจจะเพราะเจ็บด้วยใบเหลืองด้วยลุคชอก็ใบเหลืองคาเซมิโร่ก็ใบเหลือง ไมนูก็ใบเหลือง ไอ้ไมนูถ้าใครดูอยู่นะ จะรู้ว่าไมนูอ่ะจับนิดนึงแล้วเข้าไปเกี่ยวแย่งบอลที่สวยมาก กรรมการก็มึงก็เอาใบเหลืองไป คือแบบกรรมการแจกใบเหลืองผู้เล่นแมนยูนี่คือแบบบ้าบอคอแตกมากนะครับ และอย่างหนึ่งโค้ชพูดไปเนี่ยไม่มีทางไปถึงโค้ชของแมนยูหรอกนะ แต่เราคุยกันเองว่า เฮ้ย เวลามึงหลุดเดี่ยวอะมึงมีการซ้อม lob ไหมซ้อม lob ข้ามหัวประตูบ้างไหมสมัยก่อนอะหรือภาษาอังกฤษคือ dink it dink D I N K dink เนี่ย คือแบบให้ dink dink หน่อยรู้จัก dink ไหมฮะ dink ก็ทำข้ามหัวประตูเนี่ยคือแมนยูมีโอกาสหลุดเดี่ยวไปสี่ครั้งนะฮะฮอยลุนนาทีแรกเนี่ย อันนั้นทำดีหลุดปุ๊บแม่งยิงยิงเลียดเลยอันนั้นฉลาดมาก แต่โอกาสที่เหลือบรูโน่เด็ดๆในการยิงเข้าไปล็อกผ่านประตูปุ๊บโดนสกัดได้กานาโชล็อกผ่านประตูไปไม่ได้โดนเซฟอีก แล้วถึงดาโลดาโลก็ล็อกผ่านประตูไปแล้วนะ คือปกติตั้งแต่ดูบอลแมนยูมาน้อยแค่น้อยมากที่ผมจะเห็นว่าเดี่ยวเดี่ยวผู้รักษาประตูอ่ะสี่โอกาสสี่ครั้งนะครับ และทุกคนแม่งพยายามจะล็อกผ่านประตูหมดเลย มีความแบบเฮ้ยมึงมึงชิปเป็นมาชิปข้ามหัวประตู lob ได้มาหรือ dink it ภาษาอังกฤษก็ dink it เลยนะ ให้มัน dink ข้ามหัวไปเลย คือทำไมหรอ แต่โอเคเข้าใจเขาต้องการ percentage นะ มีความกดดันเข้ามา pressure เข้ามา มันมันจะแบบชัวร์กว่า ถ้าหลบประตูได้มันจะเดี่ยวๆใช่ไหมแต่คือเดี๋ยวนี้คือเห็นไหมฮะ ทุกคนพยายามหลบเปอร์เซ็นต์ยี่ห้าเปอร์เซ็นต์เองนะสี่ครั้งนะยี่ห้าเปอร์เซ็นต์เองนะ success rate ก็ถือว่าแมนยูมึงต้องไป train การยิงเดี่ยวๆผู้รักษาประตูนิดนึงนะ เพราะหลุดเดี่ยวไปเนี่ย หลายครั้งมากที่แม่งยิงประตูไม่ได้ ทั้งทั้งฤดูกาลเลย สมมติแบบยี่สิบครั้งเนี่ยแมนยูแม่งหลุดเดี่ยวไปยิงได้น้อยมากจริงๆนะแบบผมรู้สึกแบบเซ็งมากโอนาน่านะครับควรจะเสียไหมลูกแรกที่เสียไปเนี่ย ที่ออกมาปุ๊บทำตัวทำเป็นหุ่นไล่กาครับ scarecrow นี่โอนาน่าหลุดเดี่ยวไปทำตัวเป็น scarecrow ว้แล้วก็ผ่านผ่านไหลไปเลย ผมรู้สึกโอนาน่าแม่ง มันก็ไม่ทำอะไรผิดอะนะ แต่มุมมองที่ผมรู้สึกว่า แม่งน่าทำได้ดีกว่านี้ มันเหมือนทำอย่างเงี้ยปึ้งแล้วเขาก็ผ่านไปเฉยลูตันเนี่ยทำให้เราเกือบหัวใจวายกัน แต่ถามจริงลูตันมี clear cut chance ไหมโอกาสที่แบบ clear cut ที่แบบจ่อๆยิงไม่เข้าหรือแบบว่าโอ้โหแบบจริงๆลูตันเนี่ย โยนเข้ามา แล้วก็เจอพี่วารานกับพี่จอห์นนี่เอเวนเนี่ย ดีเล่นดีมาก เดี๋ยวเราให้คะแนนกัน คือผมรู้สึกว่าเอเวนนี่คือเป็นแบบ signing ที่แบบคุ้มที่สุดเลยนะ เพราะว่าตอนตอน sign มาคนก็ไอ้เชี่ยเอามาทำไมวะแก่ขนาดนี้แล้ว คือด้วยความมี ดี เอ็น เอ แมนยูอะกลับมาอยู่แมนยูปุ๊บมันมีความแบบ มันเหมือนมีแบบเขาเรียกอะไรอะปลุกอะไรหลายๆอย่างมาในเอเวนทำให้เขาโชว์ฟอร์มได้ดีหลายนัดมากนะ คุ้มมาก เมื่อวานนี่คือเอเวนนี่คือ เกือบเป็น man of the match เลย ลองๆเลย คะแนนคะแนนนี่คือแบบเป็น top three ของคนที่แบบ ช่วยแมนยูมากๆเมื่อวานนะฮะ ให้คะแนนคร่าวๆดีกว่าโอนาน่าเนี่ยผมให้ หก ไปเร็วๆเลยนะสำหรับในใจเลยนะ ดาโลเมื่อวาน หกจุดห้า ใครเห็นต่างบอกได้นะเวลาประมาณ เจ็ด แม็กควายประมาณ หกจุดห้า ชอเนี่ยผมให้ประมาณ ห้าจุดห้า เพราะว่าเหมือนแบบเจ็บด้วยอะไรด้วยคาเซมิโร่โดนใบเหลืองไปก็ไม่กล้าเข้าไม่กล้า tackle ประมาณ ห้า ไมนูนี่คือให้ เจ็ดจุดห้า เลยนะครับ ช่วยมากเล่น เกือบทั้งเกมเลยบูโน่นี่ก็ฟอร์มนะ มึงตั้งแต่ไม่ได้ยิงได้มาเป็นเดือนๆแล้วนะบูโน่คือบูโน่ยิงแบบแบบ ผิดหวังมากจริงๆ หลายนัดแล้วให้ ห้า แล้วกันแรชฟอร์ดนี่คือกองหน้าเสื้อขาวที่สุดนะครับ ซักด้วยเป่าเอาไป หก นะฮะฮอยลุน สอง ลูกนะ ก็ต้อง เจ็ดจุดห้าถึงแปด ให้มัน แปดกานาโชเมื่อวานประมาณผมผมให้หกลินเดลอฟผมให้มัน หก เอเวนเนี่ยผมให้ เจ็ดจุดห้า เลย เพราะว่าหลายลูกมากที่แบบ เราลุ้นๆมันเปิดเข้ามามันหม่งสกัดได้ตลอดผมให้ เจ็ดจุดห้า ได้ในความคิดส่วนตัวนะ แล้วก็แม็กโทเมเน่นะหกไม่ได้ทำอะไรมากเอาไปก็ หก แล้วกัน เทนฮักเนี่ย ชนะ สี่ เกมเนี่ยเอาไปเลย หกจุดห้า ถึง เจ็ด นะฮะ เจ็ด แล้วกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าเทนฮักเนี่ยไม่ค่อยเขาวางแผนมาดีแหละ แต่เหมือนแบบไม่ค่อยมีสีสันข้างสนามเท่าไหร่ หลายครั้งมากตอนแมตช์สำคัญจริงๆ จะเห็นเทนฮักออกมายืนแล้วแบบแรดฟอร์ดเรียกแรดฟอร์ดมาคุยแบบมึงไอ้เหี้ยมึงส่งให้เพื่อน การนาโชมึงส่งเนี่ยเทนฮักมันแบบนะมันเหมือนแบบนี้มันแบบเทนฮักก็คือมันจะเป็น easy match นิดนึงยังไงกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าก็อยากจะทำต่อนะ ก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่ก็เพื่อนๆแมนยูนะฮะ แฟนฟุตบอลทั้งหลายเนี่ย คิดต่างได้นะครับ นี่เดี๋ยวนัดหน้าฟูลแลมในบ้าน ชนะนอกบ้านเข้ามาแล้วในบ้านมึงจะไหวไหม จะไหวไหมแมนยู